เริ่มเริ่มเป็นหน่วยปีแรก
ตัวนี้ต้นบักเงาะสภาพมาเมืองสวนบักเงาะต้นบักเงาะสวนพญานาคตีได้กินหน่วยหรือเปล่า
เริ่มเริ่มเป็นหน่วยปีนี้แล้ว
ปิได้ได้ออกแล้ว
เออ ออกแล้วออกหน่วยแล้ว
โอ้
มันมันมันเบิดเพิ่งเบิดไปนี่แหละ
โอ
เพิ่งเก็บเบิดไป
้ อืม มาบ่ทัน
ก็เริ่ม
มาบ่ทันต้นนี้เป็นต้นบักเงาะ
ต้น
ต้นบักเงาะสวนพญานาคตัวนี้ได้กินแล้วตัวนี้จักปีเกาะ
ต้นนี้ก็ รุ่นรุ่นเดียวกันกับไอ้ต้นบักทุเรียนที่เหลือล่ะ
อ๋อแปดปี
เออประมาณ
แปดปีได้กินหน่วยแล้วต้นบักเงาะแต่ว่าต้นนี้มันหน่วยมันเหมือดไปแล้วพี่น้อง
เออหน่วยหน่วยเพิ่งเบิดไปวังวังโดน
โอ้
อืม ต้น
ถ้าแม่นมาทันพอดีวันนี้เก็บไปแล้ว
บางที่แต่ว่าต้นนี้ก็เกิดเกิดพร้อมกันแต่ว่าต้นนี้มันมันบ่ทันเป็นหน่วย
อืม
ต้นต้นนี้บ่ทันเป็นหน่วย
เออต้นนี้ก็ต้นใหญ่นะเนี่ยสามปีก็ต้นใหญ่กัน
ต้นบ่งาม
อู้ ถือถือถือว่าโอเคเลยอ่ะเพราะว่าสามปี
นี่ล่ะ
เหลือหลายต้นแบบว่าเหลือสมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบอยู่
เหลือสมบูรณ์แบบอยู่
นี่นี่นี่ต้นนี้เอามาแต่ชุมพรนี่อำเภอพะโตนี่
อ๋อ
เอามาแต่อำเภอพะโตมีต้นเดียวที่เหลือ
โอ้ตัวนี้ของของของใต้
ตัวนี้มาจากชุมพรแต่ว่าม้วนนี้มาจากจันทน์
อืม
เอามาจากจังหวัดจันทน์ไว้ตัวนี้มาจาก
ตัวนี้ก็เป็นหมอนทองคือกัน
แหลมทองที่กันแต่ว่าตัวนี้มาเป็นเป็นทุเรียนมาทางใต้
หมอนทองแต่ว่าเป็นของชุมพร ทุเรียนใต้
เรียนใต้ เออ
เออแม่ข่อยกำลังถ่ายคลิปสวนพญานายอยู่รีวิว
นี่
สวัสดีค่ะ
อีจัง
มาอันนี้หาเล่นกับพลอยแมวนั่นอยู่สี่มือ จ้า ต้นมะ
ม่วน
อุ้ยต้นนี้ต้นนี้งามต้นนี้งาม
คุณฟังทั้งบนยังง่ามุม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บวนลงไปที่คุณ
เดี๋ยวจะไปฟังข้างหน้าน้ำ
เออ
ไปฟังข้างหน้าน้ำไปถ่ายรูปเป็นฟังข้างหน้า ต้นนี้ต้นนี้ก็เต้นต้นพร้อมกันสามปี
พร้อมกันเบิดสามปีเนี่ยรุ่นสามปีเบิด
ดู
มันก็ นี่เรากระจากที่ลงไปพุ่นบานนี่มันก็
เดี๋ยวถ่ายสีถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า
เออพุ่นล่ะ
มัน ยาวไปพุ่นเด้
ยาวลงไปพุ่น
พุ่นร้อยยี่สิบต้น มานี่ก็จะเป็นสวนแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของบาลิฟ้าเฮา ต่อไปก็สิได้มาไทยบ่ต้องไป เบิ่งไกลกันทะลักแล้วสวนทุเรียน
อยู่นี่
อุ้ยงามงาม
เดี๋ยวมึงวิวไปหาอันนี้
แมนเอ๊ะถ่ายวิวเออนั่นนี่งาม นี่มีต้นหมอกเงาะ ต้น บักทุเรียน พุ่นย่างไปพุ่นพี่น้องแม่นต้นทุเรียนเหมิดเนาะ
ทุเรียนเบิด
ย่างไปพุ่นแม่นต้นบักทุเรียนเหมิดอีหลี สามปี สามปีกว่า
เออ
สามปีกว่าร้อยยี่สิบต้นพี่น้องนี่ของบาลินฟ้าเฮา ต่อไปเฮาก็จะได้มาเบิ่งทุเรียน ภูเขาไฟดินโพน สวนพ่อใหญ่ในชื่อสวนสวนหยังก็ในหัวบ่
สวนในหัว
สวนในหัว นี่สวนในหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายเอาไปข้างหน้านะ
วินัย แมนเดี๋ยวจะไปทางไหนสำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวสิพาไปส้มข้างหน้าต่อเด้อสวัสดีจ้าเอา